การนั่งสมาธินั่งตามที่ตนถนัด การนั่ง ขัดสมาธิเอาขาขวาทับขาซ้าย มือซ้ายวางลงบนตัก เอามือขวาวางทับลง ให้หัวแม่มือจดกันเบาๆ ตั้งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น อย่าไปเกร็งกล้ามเนื้อหรือร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง นั่ง ให้อยู่ในท่าที่สบายที่สุด นอกจากจะนั่งให้สบายแล้วหายใจให้สบายด้วย อย่าไปกดข่มประสาทของร่างกายหรือกล้ามเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่ง จิตก็อย่าไปบังคับหรือกดข่มให้เกิดมีความสงบ เพียงแต่ให้กำหนดรู้จิตของเราเฉยอยู่ ในช่วงนี้ ขอให้ทุกคนจงตั้ง สติกำหนดรู้จิตของเราเฉยอยู่ไปก่อน ยังไม่ต้องไปนึกถึงอะไรทั้งสิ้น เว้นเสียแต่ว่าจิตของเราคิดอะไรขึ้นมาเอง แต่ให้มีสติกำหนดรู้ ถ้าจิตรู้อยู่ที่จิต สติรู้อยู่ที่จิตว่างๆอยู่ก็ปล่อยให้ว่างเรื่อยไป ถ้าเกิดความคิด ให้รู้ความคิด ถ้าว่างก็ให้รู้ความว่าง ถ้าจิตไปรู้ลมหายใจก็ให้รู้ที่ลมหายใจ ให้เดินอยู่ที่ลมหายใจความคิดความว่าง สามจังหวะนี้ แล้วอย่าไปบังคับจิต อย่าไปตั้งใจคิด อย่าไปตั้งใจน้อมไปหาลมหายใจ อย่าไปตั้งใจให้ว่าง อย่าไปตั้งใจให้คิด เพียงแต่กำหนดรู้จิตของตนเองเฉยอยู่เท่านั้น นี่ในขั้นนี้เอาอย่างนี้ก่อน เมื่อกายกับจิตยังมีความสัมพันธ์กันอยู่ยังแยกกันไม่ออก อะไรที่ผ่านเข้ามาทางกายคือสัมผัสเรารู้ เสียงผ่านมาทางหูเราก็รู้ ในขณะนี้สิ่งที่เราจะรู้ก็คือเสียง กับสิ่งที่มาสัมผัสกับร่างกาย และเวทนาสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นที่กายของเรา สิ่งดังกล่าวนี้เกิดขึ้นที่ตัวเรา จิตเขาสามารถที่จะรู้เองโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ เอาให้กำหนดไว้เพียงแค่นี้ก่อน จะได้ย้อนไปเล่าถึงท่านชายสิทธัตถะ เมื่อเสด็จออกทรงผนวชคือบวชแล้ว ได้ไปเที่ยวเรียนกรรมฐานในสำนักคณาจารย์ต่างๆที่มีในประเทศอินเดียสมัยนั้น สำนักแรกที่พระองค์ไปเรียน ก็คือวัดของท่านอาลาลดาบสอุทกดาบส ท่านอาลาลดาบสอุทกดาบสสอนให้พระองค์บำเพ็ญสมาธิ แบบฌานสมาบัติ ไม่ทราบว่าอาจารย์ของท่านสอนให้ท่องมนต์บทไหน เพราะในคัมภีร์ไม่ได้กล่าวไว้ เป็นแต่เพียงว่าไปเรียนอยู่ในสำนักของท่านอาจารย์ทั้งสอง ผลของการทำสมาธิ ท่านชายได้สมาธิ สำเร็จสมาธิแบบฌานสมาบัติ สมาธิแบบฌานสมาบัติหมายถึงจิต สมาธิที่มีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา จิตดำรงอยู่ในสมาธิขั้นที่มีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา เป็นปฐมฌาน เมื่อจิตสงบละเอียด จิตนิ่งว่างสว่างอยู่เฉยๆ ไม่มีความคิดคือไม่มีวิตกวิจาร สมาธิขั้นนี้เป็นเองโดยอัตโนมัติ แต่จิตมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่ง สมาธิขั้นนี้อยู่ในทุติยฌานฌานที่สอง เมื่อจิตสงบละเอียด อาการของปีติหายไปยังเหลือแต่สุขกับเอกัคคตา สมาธิอยู่ในฌานที่สาม เมื่อจิตสงบละเอียดลงไปกายก็ละเอียด แล้วก็จางหายไป เหลือแต่จิตสงบนิ่งสว่างรู้ตื่นเบิกบาน ร่างกายตนตัวหายไปหมดยังเหลือแต่จิตดวงเดียวสว่างสบายอยู่เหมือนดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ มีเอกัคคตาคือความเป็นหนึ่งกับความเป็นกลางวางเฉยของจิต เป็นลักษณะ สมาธิอยู่ในจตุตถฌานคือฌานที่สี่ แล้วสมาธิจิตก้าวขึ้นไปสู่อากาศกำหนดความว่างเป็นอารมณ์ เป็นอากาสานัญจายตนะ กำหนดตัวรู้คือวิญญาณเป็นวิญญาณัญจายตนะ ในขณะที่กำหนดรู้วิญญาณ สัญญาเวทนา เบาบางลงหรือหายไป เป็นอาจินจัญญายตนะ วิญญาณละเอียดลงไปเกือบจะรู้ สึกว่ามีก็ไม่ใช่ ว่าไม่มีก็ไม่ใช่ เป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะ ท่านชายเรียนจบหลักสูตรของท่านเหล่านั้น แล้วสามารถที่จะทำได้ดีด้วย จนอาจารย์ ชวนให้เป็นอาจารย์สอนช่วยอยู่ในสำนักพระองค์ไม่ต้องการ สมาธิตามแบบดังกล่าวนี้ พวกลัทธิศาสนาพราหมณ์ก็ถือว่าสำเร็จพระนิพพานเหมือนกัน เพราะความรู้ของเขามีอยู่เพียงแค่นั้น แต่ท่านชายสิทธัตถะ ท่านรู้ว่ายังไม่ถึงที่สุดยังไม่สำเร็จ พระองค์ก็ออกจากสำนักนั้น ไปเที่ยวปฏิบัติโดยลำพังพระองค์เอง คือไปปฏิบัติ อยู่ในป่า ด้วยวิธีการทรมานตนด้วยประการต่างๆมีการย่างตนบนกองไฟบ้าง อดข้าวอดน้ำ กลั้นลมหายใจ พระองค์ไปทดสอบดูหมดทุกวิธีการ แต่เสร็จแล้วก็อย่างดีก็ได้ฌานสมาบัติดังที่กล่าวแล้ว แล้วพระองค์ก็ยัง คิดว่ามันยังไม่ใช่ อุบายที่จะให้สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระอรหันต์ เรียกว่าวิธีการปฏิบัติในสมัยนั้น ที่เขานิยมปฏิบัติกันอยู่ไม่ว่าแบบไหนอย่างไรพระองค์ไปเรียนรู้ได้ศึกษารู้หมด จนกระทั่งครั้งสุดท้ายนี่ทรงทรมานพระองค์เองด้วยการอดพระกยาหารคือไม่ฉันข้าว นอกจากจะไม่ฉันข้าวแล้วก็ยังไม่ฉันน้ำด้วย ในที่สุดกลั้นลมหายใจ จนพระกันคือหูอื้อ แต่แล้วก็ไม่ใช่ทางที่จะให้สำเร็จ อย่างดีก็สำเร็จสมาบัติ8เท่านั้น เมื่อพระองค์ได้ทดสอบดูทุกวิธีการแล้วสันนิษฐานแน่พระทัยว่าไม่ใช่ทางตรัสรู้ ภายหลังพระองค์จึงมาดำริ ในการที่จะเปลี่ยนวิธีการใหม่ แต่ว่าการที่เราจะมาเปลี่ยนวิธีการนี้ต้องได้อาหารสำหรับบำรุงร่างกายให้มีกำลังพอสมควร จึงในวันเพ็ญเดือนหกวิสาขบูชานั่นเอง นางสุชาดาลูกสาวเศรษฐี ได้จัดข้าวมธุปายาส นำไปจะสังเวยเทวดาที่ต้นไทร ต้นไทรต้นที่ท่านประทับนั่งตรัสรู้นั่นเอง พอไปถึงจึงได้เห็นท่านชายสิทธัตถะประทับนั่งอยู่ก่อนแล้วดีอกดีใจ ว่าเมื่อก่อนนี้เรามาสังเวยเทวดาทีไรไม่เคยมีเทวดามานั่งคอยอยู่ก่อนเลย มาคราวนี้เทวดามานั่งคอยอยู่ก่อนแล้วชลอยความปรารถนาของเราจะสำเร็จ ตามที่เราตั้งปณิธานเอาไว้กระมัง จึงน้อมข้าวมธุปายาสเข้าไปทูลเกล้าถวายด้วยความดีอกดีใจ พระองค์รับแล้วก็ปั้นมัดข้าวมธุปายาส แบ่งออกเป็น49ก้อน แล้วก็ทรงเสวย คือรับทานนั่นเอง รวดเดียวหมดทั้ง49ก้อน พอเสวยเสร็จแล้วก็ไปอธิษฐานเสี่ยงถาดทองคำคือลอยถาดทองคำที่แม่น้ำเนรัญชลา พระองค์ตั้งพระทัยอธิษฐานว่าไง พระองค์ทรงอธิษฐานว่าถ้าหากว่าเราจะไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ขอให้ถาดทองคำลอยไปตามกระแสน้ำแล้วก็จมลงในแม่น้ำ ถ้าหากเราจะได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริงแล้วไซ ขอให้ถาดทองคำจงลอยทวนกระแสน้ำไหลขึ้นไปแล้วค่อยจมลง พออธิษฐานพระทัยแน่วแน่แล้วก็ปล่อยถาดทองคำลงไปถาดทองคำก็ไหลทวนกระแสน้ำขึ้นไป แล้วก็ไปวนสามรอบจมลงในแม่น้ำไปถึงที่ภพพญานาค แล้วก็เสด็จกลับมาสู่โคนต้นโพที่เคยประทับนั่ง ก็มาพบโสธิยพราหมณ์ถือหญ้าคา8 กำรออยู่แล้ว โสธิยพราหมณ์ก็น้อมเอาหญ้าคา8 กำเข้าไปทูลเกล้าถวายพระองค์รับแล้วก็ทรงกดเป็นบัลลังก์ อธิษฐานพระทัยประทับนั่ง บำเพ็ญเพียรเพื่อการตรัสรู้ โดยพระองค์ทรงอธิษฐานพระทัยให้แน่วแน่ว่า ถ้าหากเรายังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อใด แม้ว่าร่างกายเลือดเนื้อจะเหือดแห้งชีวิตจะ แตกดับไปก็ตามเราจะไม่ยอมลุกขึ้นจากบัลลังก์นี้ เพราะคราวนี้เป็นคราวสุดท้ายแล้วเป็นวิธีการสุดท้ายแล้วที่เราจะปฏิบัติ เมื่อพระองค์ตั้งพระทัยแน่วแน่เช่นนั้น พระองค์ก็มาทรงคำนึงมาคิดดูว่าเราจะเริ่มปฏิบัติด้วยวิธีใดดี อดีตคือความทรงจำที่มันเกิดขึ้นแล้ว มาเตือนพระทัยให้ระลึกถึง สมัยที่พระองค์เป็นพระกุมารเล็กๆในวันที่พระบิดาทำพิธีแรกนาขวัญพระพี่เลี้ยงนางนมผูกพระอู่ให้บรรทมอยู่ใต้ต้นว่า ซึ่งในช่วงเวลานั้น คนทั้งหลายเขามัวเพลิดเพลินในการดูมหรสพและพิธีแรกนาขวัญ ไม่ได้เอาใจใส่พระองค์ท่าน ปล่อยให้พระองค์ซึ่งตัวเล็กๆบรรทมอยู่ในพระอู่แต่เดียวดาย ในช่วงโอกาสนั้นเอง พระองค์ก็ลุกขึ้นมาประทับนั่งขัดสมาธิ กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก ได้สมาธิขั้นปฐมฌาน คือจิตรู้อยู่ที่ลมหายใจสติก็รู้อยู่ที่จิต แล้วมีกายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบมีปีติมีความสุขมีความเป็นหนึ่งซึ่งเรียกว่าเอกัคคตา พอพระองค์มาคำนึงมานึกถึงตรงนี้ พระองค์ก็ได้ความรู้สึกขึ้นมาทันทีว่าอ้อ จุดเริ่มแห่งการตรัสรู้มันอยู่กันที่ตรงนี้ เสร็จแล้วพระองค์ก็เริ่มกำหนดรู้ลมหายใจทันที พระองค์น้อมจิตมากำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกด้วยความมีสติสัมปชัญญะ เป็นว่าพระองค์บำเพ็ญสมาธิโดยอาศัยหลักธรรมชาติ อารมณ์จิตก็เป็นธรรมชาติ ที่ว่าธรรมชาติก็เพราะเหตุว่าลมหายใจเป็นธรรมชาติของร่างกาย จิตตัวรู้ก็เป็นธรรมชาติของจิต พระองค์จึงน้อมเอาตัวรู้มารู้ที่ลมหายใจ โดยกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก รู้ลมหายใจด้วยอาการเบาๆ พระองค์ไม่ได้ข่มลมไม่ได้บังคับลมหายใจหรือไม่ได้ข่มจิต เพียงแต่ให้จิตของพระองค์สัมผัสรู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกเพียงอย่างเดียวคือรู้เฉยอยู่ ลมหายใจสั้นลมหายใจยาวลมหายใจหยาบลมหายใจละเอียดพระองค์ไม่ได้คิดทั้งนั้น เพราะถึงแม้ไม่คิดจิตเขาจะต้องเขาย่อมทำหน้าที่รู้ของเขาอยู่โดยปกติจึงไม่จำเป็นต้องคิดว่าสั้นหรือยาว แล้วก็มีพระสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก เมื่อจิตของพระองค์ท่านรู้อยู่ที่ลมหายใจพระองค์ก็ปล่อยให้อยู่ แต่ในช่วงใดจิตทิ้งลมหายใจแล้วไปเกิดความคิดขึ้นมาพระองค์ก็กำหนดรู้ความคิด เมื่อจิตยังไม่มีพลังงานเพียงพอพอกำหนดรู้ความคิดเท่านั้นจิตจะหยุด พอหยุดแล้วก็จะกลายเป็นความว่าง พระองค์ปล่อยให้จิตของพระองค์รู้อยู่ที่ลมหายใจความคิดความว่าง สลับกันไปอย่างนี้ จนกระทั่งในที่สุด สมาธิเริ่มเกิดขึ้น รู้สึกว่ากายเบาจิตเบากายสงบจิตสงบ จิตมายึดลมหายใจเป็นอารมณ์เพียงอย่างเดียว ตอนนี้จิตมาเกาะลมหายใจอย่างเหนียวแน่น ไม่ยอมพลากจากลมหายใจ เมื่อลมหายใจ ค่อยละเอียดลงละเอียดลง จิตก็สงบละเอียดลงไปตามลำดับ บางครั้งมองเห็นลมหายใจวิ่งออกวิ่งเข้าเป็นท่อยาว มีลักษณะสว่างเลื่อๆเหมือนกันกับความสว่างบนเมฆหมอก แต่วิ่งออกวิ่งเข้า สั้นยาวตามจังหวะแห่งการหายใจ เมื่อจิตสงบละเอียดลงไปทิ้งลมหายใจวิ่งเข้าไปสงบนิ่งสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกาย คือไปสว่างอยู่ในท่ามกลางระหว่างทรวงอก ทีนี้จิตไปยับยั้งรู้อยู่ในระหว่างทรวงอก เป็นสมาธิเป็นภูมิแห่งการตรัสรู้ เมื่อจิตไปสงบนิ่งสว่างอยู่ในท่ามกลางของร่างกาย สามารถเปล่งรัศมีพุ่งออกมานอกกายทำให้กายสว่างไสว เป็นแสงสว่างคลุมร่างกายอยู่ทั่วหมด แล้วจิตของพระองค์ก็สามารถกำหนดรู้ส่วนต่างๆของร่างกาย ยังข้อเมกาโยกายของเรานี่แหละ พอเห็นกายได้ถนัดถนี จิตตรงนี้ก็รู้ว่ากายของเรานี้ มีส่วนประกอบด้วยผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก แต่ว่าในขณะนั้นจิตรู้อยู่เฉยๆมองเห็นผมก็ไม่ว่าผมเห็นขนไม่ว่าขนเห็นเล็บไม่ว่าเล็บเห็นอะไรไม่ว่าอะไรทั้งนั้น แต่ว่าจิตสามารถรู้เห็นพร้อมหมดทุก 32 อาการ ในขณะจิตเดียวเท่านั้น มองเห็นปอดกำลังทำหน้าที่สูดลมหายใจเข้าไปเลี้ยงร่างกาย มองเห็นหัวใจกำลังเต้นฉีดโลหิตไปเลี้ยงร่างกาย มองเห็นตับกำลังแยกเก็บอาหารละเอียดบริสุทธิ์ไว้สำหรับเลี้ยงร่างกาย มองเห็นเลือดลมไหลหมุนเวียน ตั้งแต่สมองลงมาฝ่าเท้าแต่ฝ่าเท้าเวียนขึ้นไปถึงสมอง และกระจายไปในส่วนต่างๆของร่างกาย ก็ทำให้พระองค์รู้ธรรมชาติของร่างกายว่ามันเป็นอย่างนี้ ร่างกายอันนี้ประกอบไปด้วยอาการ32ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้น ในส่วนที่พระองค์รู้เห็น ส่วนที่มันมีลักษณะแข็งแข็ง เช่นผมขนเล็บเป็นต้นก็เป็นธาตุดิน ส่วนโลหิตน้ำที่ไหลหมุนเวียนอยู่ในร่างกายก็เป็นธาตุน้ำ ส่วนลมที่หายใจเข้าหายใจออกมีประสิทธิภาพผลักดัน เลือดให้หมุนเวียนไปทั่วร่างกาย ก็เป็นธาตุลม ความอบอุ่นอยู่ในร่างกายก็เป็นธาตุน้ำ เป็นว่าในขณะจิตเดียวนั้นพระองค์สามารถรู้อาการ32ทั้งอสุภกรรมฐาน และธาตุกรรมฐานพร้อมไปในขณะจิตเดียว กายคตาสติสูตรที่เราสวดกันไปเมื่อสักครู่นี้ ได้เกิดขึ้นแล้วตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ท่านจึงจัดเอากายคตาสติเป็นอารมณ์ของสมถกรรมฐาน เมื่อพระองค์รู้เห็นเช่นนี้จิตไม่ยอมถอนออกมาสู่สภาวะปกติธรรมดา มีแต่ก้าวเดินหน้าเรื่อยไป จิตเกิดสงบละเอียดลงไปจนกระทั่งร่างกายจางหายไป ในที่สุดจิตเข้าสู่อัปปนาสมาธิอัปปนาฌาน เข้าสู่จตุตถฌานเป็นฌานที่สี่ร่างกายตัวตนหายไปหมด ยังเหลือแต่จิตดวงเดียว เป็นดวงกลมๆใส สว่าง เหมือนดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ อันนี้เป็นจิตสมาธิขั้นสมถะหรืออัปปนาสมาธิ ถ้าว่าโดยจิตก็เรียกว่าอัปปนาจิตว่าโดยสมาธิก็อัปปนาสมาธิ ว่าโดยฌานก็อัปปนาฌานหรือฌานที่สี่ เมื่อจิตไปยับยั้งอยู่ในฌานที่สี่ พอสมควรแล้วจิต ก็ก้าวขึ้นสู่อากาศไปกำหนดรู้ความว่างเป็นอารมณ์ กำหนดอารมณ์ละเอียดลงไป แล้วก็รู้วิญญาณเด่นชัด วิญญาณก็คือตัวรู้ตัวรู้ในขณะนี้ก็ได้แก่จิตนั่นเอง จิตเป็นธรรมชาติรู้ที่ละเอียดสุขุม แล้วก็วกเข้าไปสู่สัญญาเวทยิตานิโรธหรือเข้านิโรธสมาบัติ เมื่อเข้านิโรธสมาบัติแล้วไปสร้างพลังงานอยู่ที่ตรงนั้น พอจิตได้พลังงานเต็มที่แล้วสมาธิเข้มแข็ง นิโรธสมาบัติเป็นฐานสร้างพลังจิตเพื่อกระโดดขึ้นไปสู่ภูมิแห่งโลกุตละ เมื่อจิตได้พลังเพียงพอแล้วก็เบ่งบานออกมาอีกทีหนึ่งสว่างไสว สามารถแผ่รัศมีคลุมจักรวาลทั้งสิ้น ตั้งแต่อเวจีมหานรกไปจนกระทั่งถึงพรหมโลกชั้นอกนิฏฐาพรหม โดยรอบจดขอบเขตแห่งจักรวาลสว่างไสวทั่วไปหมดไม่มีสิ่งใดกำบัง จึงทำให้พระองค์ตรัสรู้เป็นโลกวิทูผู้รู้แจ้งโลก เคยรู้โลกยมโลกได้แก่โลกนรกโลกภูตผีปีศาจเปรตอสุรกาย มองดูแล้วฝักใฝ่ไปหมด สัตว์บางตัวก็ผุดโผล่ผุดโผล่อยู่ในหม้อน้ำทองแดง สัตว์บางตัวก็วิ่งขึ้นต้นงิ้วหนามงิ้วมันเกาะเอา อันนี้เรียกว่ารู้ยมโลกคือโลกเบื้องต่ำต่ำกว่ามนุษย์ลงไป รู้จนกระทั่งพิภพพญานาค มนุษย์โลกแล้วก็มารู้โลกของมนุษย์ รู้จนกระทั่งว่าชาติในอดีต แล้วก็รู้เทวโลกคือโลกของเทวดา ตั้งแต่ชั้นจาตุมถึงชั้นอกนิฏฐาพรหม แล้วก็รู้อาสวะคือกิเลส ก็รู้การจุติและเกิดของสัตว์ทั้งหลาย รู้กิเลสอันเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายต้องทำกรรมในขณะจิตเดียวเท่านั้น ในช่วงนั้นร่างกายไม่มีตัวไม่มีตนรู้เห็นอะไรก็ได้แต่นิ่งเพียงอย่างเดียว เห็นสักว่าเห็นรู้สักแต่ว่ารู้รู้อย่างไม่มีภาษาที่จะพูด แต่ว่าจิตดวงนี้สามารถบันทึกข้อมูลต่างๆไว้พร้อมหมด ในเมื่อจิตดวงนี้สามารถบันทึกข้อมูลต่างๆไว้พร้อมหมดแล้ว เป็นโคตรภูญาณ โลกวิทูผู้รู้แจ้งโลกโคตรภูญาณผู้รู้โคตรเหง้า รู้โคตรเหง้าของพระองค์เองรู้โคตรเหง้าของสัตว์ทั้งหลาย รู้โคตรเหง้าของกรรมและกิเลสอันเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายต้องจุติและเกิดในภพภูมิต่างๆกัน นี่คือการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้ แต่ว่าการตรัสรู้ในขณะนั้นกิเลสยังไม่หมดนะเพียงแต่ตรัสรู้เฉยๆแต่สามารถรู้อะไรหมดทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อรู้แจ้งชัดเจนแล้วจิตถอนจากสมาธิ สิ่งที่รู้เห็นทั้งหลายเหล่านั้นหายไป ความสว่างไสวของจิตก็หายไป จิตย้อนกลับมาสัมผัสรู้ว่ามีกาย แล้วก็มาดำเนินอยู่ในปฐมฌานมีวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตา จิตดวงนี้จึงได้มาพิจารณาทบทวนสิ่งที่รู้เห็น พิจารณาปุเพนิวาสานุสติญาณในปฐมยาม ปุเพนิวาสานุสติญาณคือญาณอะไร คือญาณรู้ชาติก่อนภพก่อนว่าเคยเกิดเคยตายมาแล้วกี่ครั้งกี่หน ก่อนที่จะมาเกิดเป็นพระท่านชายสิทธัตถานี่เกิดเป็นอะไร ก่อนที่จะเกิดมาเป็นท่านชายนี่ชาติก่อนได้เป็นพระเจ้าเวสสันดร ได้ให้ทานช้างม้าโคกระบือจนกระทั่งชาวเมืองขับไล่หนีไปบวชเป็นฤาษี พระองค์รู้ถ้วนหมด พอจากชาตินั้นจึงมาเกิดเป็นท่านชายสิทธัตถะแล้วก็มาเป็นพระพุทธเจ้า อันนี้เรียกว่าปุเพนิวาสานุสติญาณรู้ชาติในอดีต